สวัสดีค่ะ มีรถกระบะตอนเดียวเครื่องยนต์เบนซินติดแก๊ส lpg ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ 4,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ mitsubishi triton เครื่องยนต์ 2.4 GL เกียร์ธรรมดาปี 2011 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้น ประวัติที่จะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ 4,000 บาทเองนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถกระบะตอนเดียวคุ้มมาก ๆ เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินติดแก๊ส lpg ปี 2010 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้นค่ะ มีหลังคาสูงใหม่เอี่ยมนะคะ แถมให้ฟรี ๆ เลยนะคะ มูลค่า 20,000 บาทนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทาผสมกับสีดำค่ะพวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ธรรมดา เครื่องเสียง standard นะคะ AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ ติดแก๊ส lpg เรียบร้อยค่ะ คุ้มมาก ๆ เลยนะคะ หลังคาใหม่เอี่ยมเลยค่ะ สั่งทำพิเศษเลยนะคะ มูลค่า 20,000 บาทแถมให้ฟรี ๆ เลยนะคะ น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ คันนี้ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ติดแก๊ส lpg เรียบร้อยแล้วนะคะ ถังแก๊สอยู่ด้านล่างนะคะ เป็นถังแคปซูลค่ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เก็บรายละเอียดงานให้อีกทีนึงนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะ โทรปรึกษาแอมได้เลยนะ ทำงานอะไร ประวัติเป็นยังไง เดี๋ยวแอมจะหาไฟแนนซ์ให้เหมาะสมกับลูกค้าได้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ได้รถไปใช้แน่นอนนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวเอาไว้ขนของนะคะ เครื่องยนต์เบนซินติดแก๊ส lpg ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 เบนซินนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลนะคะ เปลี่ยนไฟให้นะ ไฟท้ายตรงนี้แตกนะคะ แล้วเปลี่ยนของใหม่ให้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อยากได้รถสภาพสวยๆโทรมาค่ะ บ๊ายบายค่ะ